ครับผมสวัสดีคุณแม่นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบมาเจอนะครับยายบุญมีกับรุ่งเรืองครับ วันนี้เราออกมา ทุ่งนานะครับ เพราะว่า วันนี้ควันโก้ต้องไป รับจ้างนะครับ ทั้งรับจ้างเขาแล้วมันมันก็ไกลนะครับ ไกลพอสมควรนะครับ ไม่อยากวิ่งออกวิ่งเข้านะครับ ก็เลย พาสองสาวมาด้วยนะครับ พาสองสาวมา กินหญ้านะครับ อาจจะไม่อิ่มไม่อะไรก็หญ้าเยอะอยู่นะครับตามให้ปล่อยให้กินนะครับ ส่วนพ่อควางก็จะไถนานะครับ จะปั่นนาตรงนี้นะครับ เพราะว่ารับจ้างเขาไว้ นะครับ รับปากเขาไว้แล้วนะครับมาถึงวัน ถึงวันแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มี ไม่มีคนดูช้าง นะครับควานโก้ก็เลยต้อง เอาสองสาวมาด้วยนะครับนี่เลี้ยงช้างไปด้วย รับจ้างไปด้วยนะครับ ผม ทำยังไงได้เนาะคุณแม่สู้ๆนะครับนะเป็นกำลังใจให้ควานโก้ด้วยนะครับ ผมลุงเรืองสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็ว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 ลุงเรืองสวัสดีหน่อยลูก สวัสดีสวยๆหน่อยเร็วเร็วเร็ว เสียงเสียงหน่อย นี่นะครับ
มาดูนะคะว่าน้องช้างจะทำอะไร คุณยายกับน้องรุ่งเรืองนะคะ คุณแม่จ๋า เราก็มาทำนาแล้วก็พาน้องๆมาเลี้ยงนะคะ คุณยายกับน้องรุ่งเรืองมาเลี้ยงที่ ทุ่งนานะคะ ฝากแม่ๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายบุญมีด้วยนะคะ ดูนะคะว่าคุณยายจะเล่นแรงไหม นี่นะคะแพ็คคู่นะคะแพ็คคู่ ดูคุณยายเล่นน้ำ น้องรุ่งเรืองนะคะคุณแม่จ๋า วันนี้มาทำอะไรควันโก้ ดูนะคะคุณยายนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมา พาน้องกับคุณยายมาทุ่งนะคะ เอาคุณยายมาลงน้ำ เดี๋ยวเราก็มาทำนาด้วยนะคะวันนี้ เราก็เลยเอาน้องช้างมาเลี้ยงด้วยค่ะ ดูคุณยายเล่นน้ำนะคะ นี่ก็เป็นสระของเพื่อนบ้านนะคะที่เขาทำนาปังนะคะก็เลย ขออนุญาตเจ้าของ สระนะคะขอให้น้องกับคุณยายได้เล่นนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าของสระด้วยนะคะ ดูคุณยายเล่นใหญ่เลย แพ็คคู่นะคะ น้องเรืองไม่ยอมนอน น้องรุ่งเรืองเล่นทั้งวันเลยวันนี้ ดูน้องเรืองกินหญ้านะคะ น้องเรืองกินหญ้าน้ำ
อาบน้ำให้แม่แม่หน่อยยาย ตักเอา
มาคือกราบเรียนเชิญแม่ๆเข้ามาเล่นน้ำกับน้องเรืองกับคุณยายนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนผลไม้ให้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายด้วยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายบุญมีด้วยจ้า กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นะครับผมวันนี้กลับแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับ พาสาวสาวกลับแล้วนะครับ หลังจาก ไถไร่ไถนานะครับไปรับจ้างไถนาเขานะครับ ผมก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็พาสาวๆกลับนะครับวันนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ ผม นะครับ เหนื่อยจังเลยคุณแม่สู้ๆ ตอนนี้นะครับ มีควายอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับดู <laughs> ดูน้องรุ่งเรืองดูน้องรุ่งเรืองนะครับ มองเห็นแล้วนะครับผม เอาแล้วเอาแล้ว มองเห็นควายนะครับ ก็จะว่าเอ๊ะตัวอะไร ดำๆโอ้นะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะวิ่งหรือเปล่า <laughs> นี่ เอาแล้วหูกลางแล้วคุณแม่
พอดีเลยคุณแม่จ๋าจังหวะ จังหวะจะไปถึงกันพอดี นะครับรุ่งเรืองก็เล็งแล้วนะครับอ่าเล็งแล้ว ว่าจะเอายังไงดี คุณยายไม่รู้เรื่อง นะครับคุณยายยังไม่รู้เรื่องนะครับแต่รุ่งเรืองเห็นแล้วนะครับเห็นควายแล้วไปเด้อควายรีบไปเด้อ
<coughs> อ่าครับมีควายหลงมาหนึ่งตัว <coughs> ดูน้องรุ่งเรือง ดูรุ่งเรืองหูกลางนะครับหูกลาง เอาแล้วเอาแล้ว ตัวอะไรเนาะนี่ตัวอะไรเนาะนี่ นี่ ควายก็ยังไม่รู้นะครับว่าอะไรเดินตามหลัง <laughs> กินเพลินนะครับควายตัวนี้เขามีเขามีฝูงอยู่สี่ห้าตัวนะครับสงสัยจะกินเพลินนะครับ อ่ากินลูกข้าวเพลิน เดี๋ยววิ่งกลับมาก็พอ